ในกาลต่อมา เมื่อพระศาสดาประทับอยู่ในกรุงโกสัมพี ครั้งนั้นลาภสักการะบังเกิดแก่พระองค์ กับทั้งภิกษุสงฆ์สาวกเป็นอันมาก มนุษย์ทั้งหลายในกรุงโกสัมพีนั้น ได้ถือของสักการะ คือจีวร บิณฑบาต เภสัช อัตบาล เป็นต้น เข้ามาสู่วิหารแล้ว ถามกันว่า พระศาสดาประทับอยู่ที่ใด พระสารีบุตรเถระอยู่ที่ไหน พระมหาโมคคัลลานะอยู่ที่ไหน พระมหากัสสปะเถระอยู่ที่ไหน พระพิทยเถระอยู่ที่ไหน พระอนุรุทธเถระอยู่ที่ไหน พระอานนทเถระอยู่ที่ไหน พระภักขุเถระอยู่ที่ไหน พระกิมมพิละเถระอยู่ที่ไหน ผู้ที่จะถามถึงพระเทวทัตว่านั่งหรือยืนอยู่ที่ใด ดังนี้ไม่ปรากฏ พระเทวทัตคิดว่า เราก็บวชพร้อมกับด้วยศากยะเหล่านี้ แต่ไม่เป็นที่เลื่อมใสของมนุษย์ทั้งหลาย เราจะพึงยังใครให้เลื่อมใส แล้วยังลาภและสักการะให้เกิดแก่เราได้ ก็พระเจ้าพิมพิสารพร้อมกับบริวารสิบเอ็ดณหุตนั้น ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลแล้ว เราไม่อาจจะสมคบกับพระราชานั้นได้ แม้กับพระเจ้าโกศล เราก็ไม่สามารถจะพึงคบได้ ส่วนอชาตศัตรูกุมาร พระโอรสของพระราชานี้ ยังหนุ่มยังเจริญต่อไป ยังไม่รู้คุณและโทษของใคร หากเราจะทำให้อชาตศัตรูกุมารเลื่อมใสต่อเราแล้ว ลาภสักการะเป็นอันมากจะเกิดขึ้นแก่เรา ครั้นดำริดังนั้นแล้ว ก็หลีกออกจากเมืองโกสัมพี ไปสู่เมืองราชคฤห์ แล้วเนรมิตกายเป็นกุมารน้อย พันอสรพิษสี่ตัวที่มือและเท้าทั้งสี่ ตัวหนึ่งที่คอ ตัวหนึ่งทำเป็นเทิดบนศีรษะ ตัวหนึ่งทำเฉวียงบ่า ลงจากอากาศ ด้วยสังวาลงูนี้ นั่งบนพระเพลาของอชาตศัตรูกุมาร ครั้นเห็นพระราชกุมารตกใจกลัว ก็ทูลว่า อาตมาคือพระเทวทัต แล้วกลับอัตภาพนั้นเป็นภิกษุทรงสังฆติ บาท และจีวร ยืนอยู่ตรงพระพักตร์ของพระราชกุมาร เจรจายังพระราชกุมารนั้นให้ทรงเลื่อมใสยิ่งนัก ด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นี้เอง อชาตศัตรูราชกุมารได้ไปสู่ที่บำรุงทั้งเวลาเย็นทั้งเวลาเช้า ด้วยรถห้าร้อยคัน และนำภัตตาหารห้าร้อยสำรับติดไปด้วย ยังลาภสักการะให้เกิดขึ้นแล้วแก่พระเทวทัตเป็นอันมาก ครั้งนั้นภิกษุเป็นอันมากเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า กราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า อชาตศัตรูกุมารได้ไปสู่ที่บำรุงของพระเทวทัต ทั้งเวลาเย็นทั้งเวลาเช้า ด้วยรถห้าร้อยคัน พร้อมด้วยภัตตาหารห้าร้อยสำรับ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงอย่าพอใจในลาภสักการะและความสรรเสริญของเทวทัตเลย อชาตศัตรูกุมารจักไปสู่ที่บำรุงของเทวทัตสักกี่วัน ลาภสักการะและความสรรเสริญที่เกิดขึ้นแก่เทวทัตนั้น เพื่อฆ่าตนเพื่อความวอดวาย เทวทัตพึงหวังความเลื่อมใสในกุศลธรรมทั้งหลายถ่ายเดียวหวังความเจริญมิได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ต้นกล้วยย่อมผลิผลเพื่อฆ่าตน ย่อมผลิผลเพื่อความวอดวาย ต้นไผ่ย่อมตกขุยเพื่อฆ่าตน ย่อมตกขุยเพื่อความวอดวาย ไม้อ้อย่อมตกขุยเพื่อฆ่าตน ย่อมตกขุยเพื่อความวอดวาย แม่ม้าอัสดรย่อมตั้งครรภ์เพื่อฆ่าตน ย่อมตั้งครรภ์เพื่อความวอดวาย แม้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและความสรรเสริญเกิดขึ้นแก่เทวทัต ก็เพื่อฆ่าตนเพื่อความวอดวายฉันนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไวยากรณ์บาลีนี้แล้ว ได้ตรัสคาถาดังต่อไปนี้ ผลกล้วยย่อมฆ่าต้นกล้วย ขุยไผ่ย่อมฆ่าต้นไผ่ ขุยอ้อย่อมฆ่าต้นอ้อ สักการะย่อมฆ่าคนชั่ว เหมือนม้าอัสดรซึ่งเกิดในครรภ์ ย่อมฆ่าแม่ม้าอัสดร ฉะนั้น